เชี่ย
เฮียในขณะที่กูสู้แทบตายอีมาแม่งตีโกเลมบลูแบบ
ทำอะไรก็ผมเองพี่
อ๋อ ไอ้ไหนนี่วะกูลืมกดไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วพี่แม่งเก่งจริงผมไปละเจอกัน
เฮียแล้วกูเล่นอะไรดีวะฟาก เกลียดไอ้เฮียนี่สัตว์เลยนาซัตอะ ตัวอะไรวะนาซัตแย่แล้ววะแชททินนาแมแม่งนั้นฟันแม่งเข้าไป ฟันป้อม <laughs> หน่วยฟันป้อม .com นายฟันป้อมนายฟัน .com เล่นไม่บ่อยเคยเบื่อไหมครับเราต้องตั้งเป้าครับของพี่มันจะเป็นเป้ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวลาพี่ตั้งเป้าอยากทำอะไรสักอย่างอ่ะแม่งจะ ไม่ต้องทำไม่ได้อ่ะถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายาม เล่นตัวนี้ไม่เก่งก็พยายามดู ว่าเขาเล่นยังไงพยายาม เล่น แบบไม่เคยคิดเองอะทำตามเขาแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เปลี่ยนตัว คือเคยเฉลี่ยมาแล้วอะ เฉลี่ยพี่เล่นแอลทุกวันเป็นเวลา3 ปี วันละ7 เกมเฉลี่ยคนเราแม่งจะเล่นแอลวันละ7 เกม คือพี่น่าจะมีมะเร็งในตัวแล้วแหละแต่พี่ไม่ได้ไปตรวจ
อ๋อมีนอติลูสอุ้ยอุ้ย โอ้โห เชี่ย นี่เกือบไม่ตายด้วยไอ้เชี่ยตายมา5 ตัว
3-1
โอ้แล้วไปกิฟ3-1ไอ้เชี่ยนาซัตอ้วกแตก ดาบ2 เล่มเชี่ยนาซาเวทแม่งทุเรศจริง
นาซับมาเวทไม่เท่าไหร่อีฟลิน
ไม่เดินห่อ
และแบบเป็นเอสเรียวซับมึงแบบสมองมันแบบว่า
ใช่ไม่มีตัวเหี้ยอะไรจับด้วยซ้ำแม่งเวท
คือแม่งไม่มีตัวไหนที่แบบแม่งต้นเกมสักอย่างอะเดินมากูแบบว่าเตรียมฟันเลย แกรกแกรกเลย
แล้วเลนล่างก็ชนะยาวโคตรยาว
เอาละแฟดกันเลยเหรอ เฮียในขณะที่กูสู้แทบตายอีมาแม่งตีโกเลมบลูแบบ
ทำอะไรก็ผมเองพี่
อ๋อ ไอ้ไหนนี่วะกูลืมกด
ผมเองอะพี่ นะพูดต่อดีว่าไง มือเลือดเลยเท่านั้นกูวิ่งไปก็ไม่ทันพี่ แม่สักแต่ด่าอย่างเดียวเล
ไอ้ลืมดู โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เป็นเสียงที่อยู่ในใจของฉันนะฉันไม่น่าเลย้โอ้โห
ย โอ ถ้าไม่ใช่กูมึงก็ด่ากูมามันเพิ่งมาถึงไอ้เหี้ยมึงโดนจับแม่งวิ่งไปสุดแถมแฟดก็ยังไม่ทันเลยเหี้ยสักแต่ด่าพี่มึงเอ้ย
เมื่อกี้ใครแฟดบอกกูจำไม่ได้แล้ววะเหี้ยมันความในใจมันความในใจจริงๆแล้วมันเป็นความในใจ
เหลือจะเชื่อ ความในใจมึงทุเรศมากหน้าโดนตบกระบาลไอ้เหี้ยกูกะแล้วไม่ต้องด่ากูรอเลย
ไอ้ยี่กูว่าแล้วไปนาซัสมาถึงเล่นแบบมาถึงเล่นเอาตัวมาให้กูถูกูก็พยายามไม่ถู ขอฟันทีเถอะ โอเค maybe gonna be คุ้มป่ะไม่รู้เลยวันนี้ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าสายนี้มันจะสู้ได้ป่ะนะ คือพี่ลองเล่นแล้วมันเก่งดีอะ คือนาวลีชิ้น2แล้วก็ชิ้น3เป็นลูนคิงอะ เล่นแล้วรู้สึกว่าแม่งเก่งดีอะแต่ว่ามันเจอนาซัตมันไหวป่ะวะเพราะปัญหาคือนาซัตอะมึงมันตีเร็วไม่ได้ดิ เย็ดแม่ตีทีเดียวไม่ออกแล้วตีไม่ติดคีย์ด้วยเฮียแต่ละ
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นพี่ไปเป็น 4-4 ได้ยังไงวะ
ก็กูเข้าไปคาดไดให้มันตายด้วย ที่ป้อม แล้วมันหกก่อนนะเพราะอีปลินมันตอนนั้นอะใช่ฮิวแล้วเกตคีหายใช่แล้วมันก็เลยแบบไม่คีแบบช็อตนั้นถ้าเกิด ถ้ามีเลือคงดีอะ
นี่อยู่หลังพี่มั้งไม่ชัวร์อันนี้ เกือบไปซัด
โอ้โห ดูตุกเขามีแบบหนึ่งจังหวะ
แม่งยังอุตส่าห์จะแฟด ระวังนะอีนี่ไม่โผล่นะพี่หายยาวเลย
พี่ต้องเสี่ยงดวงแล้วตอนนี้ ใช่
ใช่
คือถ้าเมื่อกี้พี่ได้เพจหนึ่งพี่จะได้ไอเทมสุด เจ๋ง โอ้โห เยี่ยมมาขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน โอ้โหคือไม่มีอะไรที่แบบต้องมา
มีอะไรจะพูดถึงไม้หรือเปล่าพี่ผมช่วยเลนล่างอยู่เมื่อกี้
ข้างบนเลย มันไม่มีอะไรแบบว่าที่มันต้องมาฟาร์มบนเลยมันฟาร์มกูอย่างเดียวเลยฮีบลิ้นอะ มึงบ้าปะเนี่ย ครับก็ไม่มีเฮียอะไรก็ไม่เหลือแล้วกูนั่งมองว่าแบบว่าจะมาบนอีกได้ไงวะ เฮียมาแม่งก็ไม่อยู่ไหนไม่รู้เฮียเซ็งสัตว์เลย
ไม่ได้ชีวิต เอาเดี๋ยวไอสัตว์วนมาหากูได้ไอ้ที่กูช่วยราคาล่างค่า2ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวกูโบกเลยพี่
ไม่พี่อ่านแชทไอ้แชทมันชื่อลินมันพิมพ์บอกไอ้ม้าอยู่ไหนวะพี่อ่านแชท
โอ้โห
นี่เนี่ยพูดจริงอันนี้ไม่โกหกอันนี้ไม่โกหกอันนี้ไม่โกหกเลย
ไอ้ลีนตัวไหนไอ้ลีนตัวไหนเดี๋ยวต้องตามหาตัวมันซะหน่อยละ
อันนี้ก็ไม่ได้พูดโกหกเลยถามแชทได้ เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
พี่มีอันติปะล่ะพี่มีอันติพี่
ไม่มีอันติแต่ว่ามันไม่มีทางฆ่าได้เลยเว้ย
มันมีอันติอยู่ใช่ไหม
ชามีอันติแล้วก็แบบพี่ก็แต่ดูดิพี่เวลาพี่ตีหนึ่งทีมันอัพนำด้วย
อ๋อไอเชี่ยนะซาเทียมสโลนำ
ใช่ก็พี่เล่นเจอทีนแมพี่ก็บางทีก็อัพนำเลย ทิปลินเดินตามมาอีกเวลคอสอยู่
อุ้ยตาย เราตายอันนี้เราโดน3แล้วพี่ อะไรอีกตัวหนึ่งอะอย่างมากอะ
มึงบินขึ้นด้านบนได้ปะ
เอาตัวไหนกันแน่พี่ ได้
บินขึ้นบน
ผมดันออกไปให้พี่ขึ้นเลย เฮ้ย เก่งมากพี่
นี่เกือบได้แล้วเชียวเมื่อกี้
<laughs> โอ้ชิต
โอ้ กูได้มึงด้วย
พี่กินตาย ก็รู้แท้ๆว่ามันต้องโดนอย่างนั้นแม่งเอ้ย
มันมาอีกแล้วแน่นอนอะ
ใช่ใช่ใช่อีมันขึ้นบนอีมันขึ้นบน
อาจารย์ไม่สน ตีป้อมอย่างเดียวอาจารย์ตีป้อม
สวยพี่
นายตีป้อม .com
นายตีป้อม .com คือเฮียอะไรวะ <laughs> บอก
อีบลินเขาไม่โผล่ล่างเลยเหรอเขาแบบ
ไม่
ไม่เลยนี่หว่า
มันทิ้งล่างเลย ไม่เลย
ไม่เลยแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะ
ไม่เลยสักครั้งเดียว สักครั้งก็ไม่มี
คุณมีติ
<laughs> พี่กิฟแม่งไอสัตว์
ติกูได้มึงเดียว
เยี่ยพลสังหารโหดไอ้เหี้ยเอาหน้าหมูป้อมไม่อยู่
นายตีป้อม .com โอ้นายตีป้อม .com ตีป้อมทำให้แบบไอ้ไนท์มันได้ตรงนั้นได้โคตรเอาเลยว่ะ
ลากไปเคี้ยว เก่งมากพี่นายตีป้อม .com เก่งจริง
เฮ้ย
นายตีป้อม .com ได้โปรดช่วยด้วย
นายตีป้อมนายป้อมตีไม่เข้า
อะไรของมันวะ เหี้ยพี่กิฟแม่ง คนรวยสัตว์
เฮ้ยนายขอ ทันปะ
เฮ้ยเอาเกือบ
โอเค นายไม่เกี่ยวข้องตายแทน .com <laughs>
คนเข้าไม่ตายคนตายไม่เข้า
นายรับกรรมแทน .com episode 3นายขับลิฟต์ตีป้อม
เออ
นายสู้ตาย
โอ้ ต่อไม่ต่อ
One two
อย่างนี้เราได้ครับ มันยังอยู่ชัวร์มันจะบ้าอยู่แถวนี้
เกียแต่เวลคอมัน เฮ้ยไม่ไอ้จริงไม่อยู่
ไม่ตายไม่ตาย
ช่วยด้วยนายอยากให้มีคนช่วยดอท
มันไม่แดกผมง่ายๆหรอกพี่ นายกลับบ้านหลอดคอมเจอกัน
เฮียแล้ว
ไม่เจอกูละหนึ่ง
เฮ้ย ช่วยด้วยนายวิ่งหนีตีคีป และรีเลือดไปแล้ว
ในดาบโตหน่อยเว้ยในดาบโตปาดปาดปาด
นายตี ไม่รู้จักแพ้ นายกระโดดข้ามกำแพงและฟัน
เรียบร้อยหมดทีม
เฮ้ยช่วยด้วยนายยังบู.com
เฮ้ยวิ่งอยู่
ไม่ไหวจริงๆนายต้องหนีไปก่อน
นายมากำลังวิ่งอยู่ .com ทำอะไรสักอย่าง
นายเข้าวาร์ปแล้วดอท เมือง
มาแล้วพี่
อุ้ยไม่ไหวแล้วมั้ง ให้มันอยู่นี่แหละนายรอมันอยู่นี่พอ
ไม่ไหวไอ้สัตว์ไม่ไหวเหรอ
เราก็ตีกันอยู่
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอมาดิไอ้สัตว์
มึง ทำอะไรวะ ถอยแล้ว นายช่วยด้วย .com
ไม่ไหวแล้วพี่แม่งเก่งจริงว่ะผมไปละเจอกัน
ไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยได้ด้วยเฉยเลย
ข้างล่างได้
ปล่อยกูไปเถอะ นายไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยเอา
มีนี่ปะ
โอ้ยเชี่ยเวลคอมมันเดินมาแล้วนาซัตมันก็ไม่ทันมอง <laughs> มันก็ตายในเมอร์ .com รีบวิ่งรีบ
เฮ้ย นี่มาสับอีนี่ทำเชี่ยเพื่อนกูสับ <laughs> โดนกู
เฮ้ยจริงจริงจริง
พอ
นายต้องระวังหมานะ
.com
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
.net .co.th
เฮ้ยเฮ้ยชิบะน่ากลัวสัตว์เลย
ทิ้งเพื่อนละ
เฮ้ยปะเฮ้ยปะเฮ้ยปะเฮ้ย มึงตามกูแฟดนะเว้ย
กูทิ้งเพื่อนไม่ได้ว่ะ
กูแฟด ที่กดติแล้วไม่ทันจริงๆ น้องคอลเลกเตอร์ไปแบบ
โดน เอาโหจริงยิงฟรี .com
เอ้ยยี่กดติไม่เคยทันเลยอะ
เอา นายทีละแมนไม่กดอันตี .com
แม่งคือแบบทีเดียวแล้วมันทีเดียวตายตลอดเลยอะ
โอ้ย damage ดีอีห่านี้โคตรแรงนรก สวยจัด
ไอ้ไม่ว่าจูมันใช้ skill แบบ แล้วแม่งแบบ collector ค่า
เหี้ย ตอนนี้ในช่องแชทแม่งกลายเป็นสแปมเมอร์ไปเลยจัด .com .net กันหมดเหี้ยแจกเว็บไม่หยุด
พี่กิ๊ฟแจกนะครับกูก็ไม่คือพี่อ่ะมันจะเหมือนอีกนิดเดียวเรากด ulti แล้วพี่กด ulti ตอนที่แบบคือมิฟอร์จูนมันหนึ่งเฮือบอ่ะ มันก็เลยแบบแตก
เชี่ยมี vision .net
มี vision เนี่ย
เหมือนจะเป็นเว็บที่มีอยู่จริงๆเลยมี vision .net อุ้ยสวยจัด โอเคไม่ได้วะ
เฮ้ย
อุ้ยได้แล้วนะ
นายตีนะแต่ตีไม่แรง
นี่ไง อุ้ย จะไปไหนจะไปไหน มึงมันเมียกูสัตว์อ๋อ
เชียจริงโคตรแบก
นี่ไง
Who is this Nautilus?
อย่าลืม report มานะครับถ้าพี่กินเศร้า เชียบฉุนวะ น่าจะปล่อยให้พี่กิ๊ฟพูดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอกว่ารู้ไหมใครเล่นมา
ไม่กูหันไปดูแล้วก็เชี่ยเอาเชี่ยมามันชื่อจีสติ๊กกี้ไลท์ด้วยสัตว์เลยชิบหายแล้ววะ
แต่เกียพูดไม่สุดใส่กูก่อนนะสัตว์ เหี้ย คำพูดในใจ .com ไปสัตว์ออกมาเต็มเลยมึงเอ้ย
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงนะครับ
.com .net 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 .com
.com .net .com .net.
.com .net .com .net .com.